สวัสดีสมาชิกชาว musicplazaa ด้วยนะครับ ผมต้น musicplazaa ครับ
อ่าผมโจ้ครับ musicplazaa
ครับ ช่วงนี้เรา
เสนอเป็นตอนแรกเนาะ
ใช่แล้วนะครับ กับเรื่องราวของ Cubase ครับ โปรแกรมที่เราเอามาฝากน้องๆกันในช่วงนี้นะครับนะฮะว่า
บางคนเรียกบางคนเรียกว่าคูบาเซ่ก็มีนะ
ถูกต้อง
นะฮะก็แล้วแต่จะเรียกกัน
ใช่แล้วครับ ถือเป็นการแนะนำตัวพวกเราเป็นในตัวแล้วกันนะครับ
อ่า ครับผมอ่าตอนนี้เรามาดูสเปคเครื่องกันก่อนดีกว่า
ช่วง ใช่แล้วครับ
อ่ามาดูครับสเปคเครื่องที่ผมใช้ อ่ามีอะไรบ้างนะครับดูครับผมก็แปลไม่ถูก
เล่นสมึนตึ๊บทีเดียวนะครับ
ครับวันนี้อาจารย์ปู่ไม่มาด้วยไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้มากนะครับเกี่ยวกับเทคนิค
นะครับ อือหือเทคนิคเชียลเลยทีเดียว
ประมาณนั้น เนี่ยครับคอมก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ
ที่ใช้กันอยู่
สำคัญที่สุดคือสเปคเครื่องครับน้องๆต้องดูไว้ด้วยนะครับนะฮะเนื่องด้วยโปรแกรมต้องใช้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ อ่าต่อไปมาดู sound card ครับ sound card sound card
สำคัญยังไงครับคุณโจ้ครับ
เดี๋ยวก่อนครับผมยังหาไม่เจอครับอ่ารูปรูปรูปลำโพงอยู่ตรงไหนครับรูปลำโพงฮะ
<laughs> เจอหรือยังเจอหรือยังเจอหรือยัง
อ๋ออยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ โอเคนี่ครับ sound card ที่ใช้ นะครับลากมาให้ดูตรงกลางเลย
ใช่แล้วนะครับกับงานเพลงต่างๆสำคัญมากที่สุดนะครับกับ sound card นะครับยังไงก็
ครับห้าร้อยบาท
อืมนะฮะเขาเรียก
<laughs> อันนี้ โมแล้วนะอาจารย์ปู่โมให้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องราคาแพง
ใช่เราโมกันอย่างเดียว
นะครับไม่จำเป็น ใช่แล้วครับเรา โมกันเลยนะว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ ทุกอย่างโมได้ครับไม่ต้องเสียตังค์เยอะแยะ
น้องๆจำไว้อย่างนะครับในการทำเรื่องของดนตรีต่างๆไม่จำเป็นต้องราคาสูงเสมอไปนะครับกับพวกเรานะครับนะครับพวกเราจะพยายามประหยัดงบน้องให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับ ครับ อ่ะ
ไปกันไหนกันต่อดีคุณโจ้
เข้า Cubase ครับเข้า Cubase
นะครับอย่างแรกที่ต้องเข้า Cubase เลยคือต้องล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้
เกี่ยวแรงครับเกี่ยวแรงครับเดี๋ยวก่อนฮะ
อ่า มันต้องทำใจกันนิดนึงครับเพราะว่าเราจะเข้าเรื่องสู่บทเรียนแล้วนะครับบทเรียนแรก
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วกันไว้นะครับ
ครับ <laughs> มันจะต้องตายกันเลยหรือเปล่าครับทำโปรแกรมนี้
โอ้โห ไม่ครับก็หมายถึงว่าเราจะเริ่มทำการเรียนรู้
อ๋อครับ
ในสิ่งแรกๆแล้วนะครับกับโปรแกรม Cubase ที่ขึ้นมาหน้าจอคืออะไรครับคุณโจ
ที่ขึ้นมาหน้าจอคือกรอบสี่เหลี่ยมครับ
ถูกครับทุย ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ใช่อะอ่ะขยายให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
อ่าลากไอ้ท่อนนี้เข้ามา
มันคืออะไรให้ท่อนนี้เนี่ย
นะ อ่ามันเป็นตัว control นะครับอ่า control ศัพท์ทางเทคนิคคือ
โอ้
อะไรก็ไม่รู้นะครับ
อ่าแต่ก็เรียกว่าเป็นแกนหลักของ
อ่า
Cubase หนึ่งตัวนะครับที่ต้องใช้อยู่ตลอดเวลาทีเดียว
ครับผม เปิดมาหน้ามันก็จะว่างๆอย่างนี้นะครับ
อ่า
นะฮะถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรก็ มันจะว่างงี้ฉะนั้นผมก็จะปิดมันนะครับ
เอา ซะอย่างนั้นไป
เอาไม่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 อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแรก
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่า เราจะเข้าที่การเริ่มแรกเลยคือต้องสร้างโฟลเดอร์ให้มันก่อนละ
ครับผม
อ่า เวลาเราทำเพลงก็ต้องมีที่เก็บเพลงถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องคลิกที่ไฟล์นะครับ อ่า ดูนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่า คลิกที่ไฟล์ แล้วก็มาเลือกที่ อ่า New Project อยู่ไหนครับ
อืม
อยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างบน
แล้วจะเลื่อนลงมาทำไม
หาครับหาหาหา
อ๋อเนื่องด้วยสายตาไม่ค่อยดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
โอ้โห
อ่า เราก็กดเข้าไปที่ New Project นะครับมันจะมีให้เลือกเพียบเลย
ครับผม
เอ็ม พี อ่า มีให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ย ก็ดูเอานะครับ ก็มี สิบหก track อะไร ยี่สิบสี่ track Audio
ครับ
Recorder Default Default อะไรนะครับ Music นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวของเทคนิคที่ต้องศึกษากันต่อไปในบทเรียนต่อไป
ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเลย อ่า เรามาดูกันใหม่นะครับ เผื่อไม่ทันนะครับเผื่อเผื่อไม่ทัน
เออ
อ่า เข้าไฟล์ครับ
บัฟฟาโลได้ไหมครับถึง
ไม่ได้ครับ มันเกี่ยวอะไรกับไฟล์ครับเนี่ยอ้าว
อ้าว
กดเข้า New Project เหมือนเดิมนะครับเลือกที่
ครับ
เอ็ม พี นะครับ
คือตัวแรกเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
คลิกโอเคเข้าไป โอเคแปลว่าตกลงนะครับ
ครับ
อ่า
ไม่ต้องแปลก็ได้ครับ อันนี้รู้อยู่นะฮะ
ครับ อ่า อันนี้เราก็จะมาหาว่าเราจะใส่ที่ไดร์ไหนดี
อ๋อ คือที่เก็บ
ครับ อันนี้ผมใส่ที่ไดร์ดีแล้วก็มีโฟลเดอร์แล้ว
อืม ครับผม
สำหรับน้องที่ยังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ก็มาคลิกที่ create นะครับ กดเข้าไปที่หนึ่งที แล้วก็สร้าง จะสร้างชื่อแฟนตัวเองก็ได้ หรือว่าจะสร้างชื่อตัวเอง จะสร้างอะไรก็ได้นะครับ
ครับผม เพื่อเป็นการเก็บข้อมูล
ใช่ครับ แต่ตรงนี้เราสร้างไว้แล้วนะครับ musicplazaa dot com ก็
โฆษณากันสุดฤทธิ์
ครับผม
นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ออกแนวน่าเกลียดนิดนิดนึง อ่า คลิกโอเคเข้าไปครับ เมื่อเราได้โฟลเดอร์แล้วอ่าก็จะมาที่หน้านี้
ครับผม ครับผม
นะครับ อ่า มาถึงตรงนี้ก็ไอแผงข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะอธิบายในภายภาคหลังปิดมันไปก่อน
ครับผม
เกะกะนะครับ
อืม
อ่า ขยายหน้าจอขึ้นมา
ครับผม
ปั๊บ
ก็จะเป็นหน้าสีขาวๆแบบนี้นะครับ
ครับครับครับใช่ครับ อ่า ตรงนี้เรามาดูการ setup นะฮะ set setup ตัว Cubase
ครับผม
นะครับ อ่า กดเข้าไปแล้วเลือกที่ Project Setup อ่า มาดูวิธีการ Setup นะครับ อ่า Start นะครับ Frame Rate Display Form Format อะไรพวกนี้นะครับ ก็ดู
ก็จะเป็นรายละเอียดอีกเช่นเดียวกัน
ครับ ปรับตามนี้นะครับ ปรับตามนี้ให้ปรับตามนี้เลย อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงไม่ออกนะฮะ เนี่ยปรับตาม ปรับตามนี้เลย เวลาอัดเวลาอะไรก็จะได้ออกมาแบบ
เช็ครายละเอียดให้ดีๆแล้วกันนะครับน้องๆนะครับ
มาตรฐาน ครับผม
เพราะว่าสำคัญมากๆกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงเวลานี้นะฮะ
ใช่ครับ อ่า ตัวนี้กอกลับนะครับ กอกลับเดินหน้านะครับ
ขอกลับได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ตัวนี้เล่นบนนะครับ ตัวนี้หยุด
อืม
ตัวนี้ play อ่าอีกตัวหนึ่งแดงๆนะครับตัวนี้สำคัญมากเลยตอนอัดเสียงอัดลายกีตาร์หรืออัดลายสดนะครับต้องใช้ตัวนี้
ครับ ครับ อย่าไปอัดกันเองนะครับถ้าอัดกันเองอาจจะมีเจ็บตัวได้นะฮะ
ครับ ไม่ใช่ครับผมหมายถึงอัดกีตาร์ครับ
อ๋ออัดกีตาร์นะฮะ
นี่ครับที่มีลูกศรลงมาข้างล่างนะฮะ
คืออะไรครับคุณโจ
ไม่รู้ครับก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเดี๋ยวค่อยมาอธิบายตอนหลัง
อ่า
นะครับ
ครับผม
อ่าฮะอ่าเราเราก็จะมีลายลายย่อยนะครับตัวนี้ก็คือทำให้เส้นตามที่เราทำ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็
เป็นรายละเอียดปลีกย่อยกันว่างั้นเถอะ
อ่า ครับผมประมาณนั้น
อ่ะว่ากันต่อนะครับช่วงนี้
นะครับ ตอนนี้มาถึงวิธีการสร้าง สร้างชิ้นชิ้นดนตรี
ครับผม
ว่าคุณจะเอาสักกี่ชิ้นสิบชิ้นยี่สิบชิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่ความสามารถเลยว่างั้นเถอะ
ครับผมฮะเราจะมาสร้างตรงช่องนี้นะครับ
ครับ
ประมาณช่องนี้
ก็คือลายดนตรีนั่นเอง
ครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับที่เห็นว่างอยู่นะ
ใช่ครับที่เห็นว่างๆอยู่นี้นะครับกด double click เข้าไปนะครับ
ครับผม
double click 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 คลิกคลิกคลิก คลิกเข้าไปครับ
โอ้ rider kick กันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ พอยังครับพอยังครับ
พอแล้วฮะพอแล้วฮะโอ้โห
พอแล้วนะครับโอเคครับ
ยังไม่สะใจอีกแล้วครับ
<laughs> พอแล้วครับพอแล้วครับมา
แสดงว่าต้องสร้างลายเอาโล่เลยนะครับช่วงนี้
นะฮะเป็นการสร้างลายที่ง่ายมากคือการ double click เข้าไปที่ช่องว่างตรงนี้นะครับ
แล้ว อ่าแล้วแต่จะเลือกใช่ไหมครับ
ครับผมอ่าลบลดลงมาก่อนนะครับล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 บอ่า
ครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะได้ห้องแล้วหนึ่งห้องวันนี้เรามาดูในโหมดนี้บ้างนะครับโหมดทางซ้ายมือนะครับของของของจอคอม
ครับ ครับผม
อ่าซ้ายซ้ายมือ อ่าตัวแรกจะเป็น volume นะครับ
ซึ่งยังออฟอยู่นะครับ
อ่า ครับครับเราก็จะเร่ง ขึ้นมาไว้ที่ร้อยทุกลายพยายามเร่งเร่งขึ้นมาไว้ที่ร้อยนะครับมันสุดที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแต่เราเร่งขึ้นมาแค่ร้อยหนึ่ง
พอแล้วใช่ไหมพอแล้วนะครับ
พอแล้วใช่ใช่ใช่ครับมาตรฐานนะครับ
แล้วตัวนี้นะครับคุณโต
อ่าเป็นตัว pan ครับ pan pan ซ้ายขวา
อ๋อแผ่นซ้ายขวา
ครับผมไม่
นั่นเองนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ pan กระทะนะครับ
อือฮึ
มาฮะ pan ซ้ายขวาอ่า
เลือกไว้ที่ไหนครับคุณโจ
อ่าเลือกไว้ที่ตรงกลางเลยครับเลือกเลือกไว้ที่ตรงกลางแล้วเดี๋ยวเวลาเราทำอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็น
ครับผม
delay นะครับสำหรับใส่ wave
ครับ
เวลามันเกิดอาการหน่วงขึ้นมาก็จะใช้ตรงนี้ปรับได้
ครับผม
นะครับ อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น line in นะครับ
Input นั่นเองนะครับ
อ่าอันนี้ก็
All MIDI Input
ครับอันนี้ก็ output
ครับผม
นะครับส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับ MIDI นะครับซึ่งเราก็ คงไม่ต้องใช้มันนะครับแบงก์กับโปรแกรมนะครับตัวนี้
ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นไว้ก่อน
ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นการเลือก Channel นะครับ นะฮะสำหรับกลองก็ให้เลือกไปที่สิบนะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีมาให้สิบหก Channel
ครับผม
นะครับ นะฮะกลองต้องเลือกไปที่สิบนะครับอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็น Map นะครับ No Dump Map ตัวนี้จะใช้สำหรับการวางลายกลอง
อือฮึ
นะครับมันจะมีชื่อบอกว่า อ่า กระเดื่องอยู่ตรงไหน snare อยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติถ้าน้องไม่ได้ปรับไว้ก็ จะไม่เห็นนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่ผมวงตะกี้ก็จะเอาไว้บอกอีกทีใน
คลิปต่อไปอ่านะครับ
ตอนหลังอือฮึประมาณนั้นนะครับอ่าตอนนี้เมื่อเราได้ห้องแล้ว
ครับผม
นะครับก็อ่าได้ชิ้นงานแล้วไม่ใช่ได้ห้องต่อไปก็ก็ก็จะเป็นการสร้างห้อง
ต่อไปก็จะเป็นการจ่ายค่าห้องนะครับกับ
สร้างครับไม่ได้จ่าย โอ
กับค่าน้ำค่าไฟด้วยอย่าลืมจ่ายนะครับอันตรายนะครับ
้ ครับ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 ค่าคอนโดเด็กด้วยนะครับ
นะฮะเจอผมเฮ้ อ้าวว่ากันต่อครับ
อ่า ลากเส้นเข้ามาครับ
เพื่ออะไรครับคุณโจ้เส้นนี้ครับ
เพื่อ double click เข้าไปอย่างนี้ครับ
อือหือ
เห็นไหมฮะ สร้างห้องง่ายมากเลยนะฮะ
จำเป็นจำเป็นจะต้องเป็นเลขสิบเอ็ดเหมือนหน้าจอไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ จะสร้างมาหนึ่งห้องหรือว่าจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้
อือหือ
นะครับ แต่ว่าตรงนี้คือวิธีการสร้างที่ไวที่สุด
อ๋อครับผม
ดับ double click เข้าไป ลากให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็ double click เข้าไป
อือหือครับผม
นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้มาสี่ห้อง
ครับ
นะครับ น้องจะทำห้าหกห้องเจ็ดห้องแปดห้องอย่างตะกี้ก็ได้
ครับ
นะครับ
ตามสบายว่างั้นเถอะ
ครับผม
นะครับ ตามอัธยาศัย
ครับอ่าตอนนี้เรามาลอง อ่า บางคนขี้เกียจพิมพ์ข้างหน้า
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องดัมเดิมอะไรให้จำสี
อือหือ
เออหรือว่าเป็นสีสันจะให้แฟนมาดูเพลงก็เล่นสีสันนะคลิกตรงตัวเส้นปะแล้วก็ลากครอบมันซะ
ครับ
แล้วก็เลือกสีครับ ผมเป็นคนที่ชอบสีชมพูครับ
โอ้ย
นี่ครับ
เหมาะกันหน้ามากนะครับตรงนี้อือหือ
ครับขอบคุณครับ อ่า เราลองลงมาอีกสีหนึ่งอ่ะสีเหลืองฮะสีเหลืองอุ้ยกดผิดครับ กดผิดครับ
โอ้ย
กดพลาดกดพลาด
ปาติล่ะนะฮะ
อ่า อันนี้สีชอบพี่ต้นนะครับ สีเขียว
ถูกต้องแล้วครับ
อ่า อันนี้สีอาจารย์ปู่ครับ
สีอะไรฮะ
สีคนโสดครับ <laughs> สีม่วง
สีดอกเหลานะฮะ
<laughs> ดีนะแกไม่มานะเออรอดรอดไป
โอ้โห นะไม่งั้นโดนแน่ๆเลยนะครับ
สงสัยสงสงสัยจะโดนทั้งคู่
แล้วแต่ตามชอบนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการจะทำสีนะครับ
ครับผม
นะฮะทำไฮไลท์กันเอาเองแล้วกัน
ครับนะฮะ จะได้แบบเป็นอะไรที่แบบเออทำแล้วแบบไม่น่าเบื่อเหมือนเล่นเหมือนเล่นเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ถูกต้องนะฮะ
อ่าฮะ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สีมาแล้ว อ่า หมวดต่อไปที่เราจะแนะนำ
ครับผม
แนะนำกันนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอหยิบของกันครับ
มาแล้วตัวนี้นะครับสำคัญตัวหลักมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
ครับหาแป้นไม่เจอครับ อ่า ตัวนี้เป็นการลง tempo การวาง tempo น้องจะเอาเท่าไหร่น้องก็คลิกเข้าไป
ความเร็วนั่นเอง
ครับผมเห็น
นะครับความเร็วนั่นเอง
ครับ เห็นเลขร้อยยี่สิบไหมฮะ
ครับ
อ่า เรากดคลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กดพิมพ์ครับ จะเอาความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ enter ไปอีกทีหนึ่ง มันจะยังไม่มา
ทำไมฮะ
อ่า เราต้องกดไปที่ track ก่อนครับ
อ๋อครับ
ดูนะครับ กดปุ๊บ
ข้างๆนั่นเอง
ครับผม กดเข้าไปปั๊บ จะกลายเป็นร้อยเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
ที่เราตั้งไว้ตะกี้
ก็คือยังไม่มายังไม่มาทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องกดไปที่แท็กนิดหนึ่งนะครับจำไว้ดีๆด้วยนะฮะน้องๆนะครับ
อ่าในส่วนของด้านบนสี่ สี่ สี่ทับสี่ก็คือส่วน สี่ทับสี่ สามทับสี่ สองทับสี่ หรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่หาสู้ผมไม่ได้ผมไปอยู่ห้าทับห้า
นะครับ ไม่ใช่ห้องเรียนครับ
ตอน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนปเจ็ดนะฮะช่วงนี้
อะไรครับปเจ็ดมีด้วยสมัยไหนปเจ็ด
อ่าสมัยอาจารย์ปู่นะฮะ
ครับ
นินทาอีกแล้ว
นินทาอีกแล้ว
นินทากีฬาโลกนะฮะ
ดีนะที่แกไม่มานะครับ
ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ไหนฮะ
อ่า ตอนนี้เราจะเข้าเข้าไปดูที่ device เข้าไปที่ instrument มันเป็นที่เก็บของ plug-in
ครับ
ที่เราได้ทำการลงไว้นะครับ ก็จะเป็นช่องๆอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
เห็นไหมฮะ เป็นช่องๆเยอะๆนะครับ
สำคัญมากตัวนี้
อ่าสำคัญครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ line MIDI ในเครื่องอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า เราจะลองเลือกไปดูนะครับ ผมเลือกที่ Hypersonic
ครับ
ก่อนที่จะเข้าตะกี้ได้กดคลิกซ้ายนะครับ นะฮะ
ต้องคลิกซ้ายก่อนใช่ไหมฮะ
ครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของ Hypersonic นะครับผมใช้เป็นเวอร์ชันหนึ่งครับโอ้โหเวอร์ชันล้ำสมัยมาก
ครับผม โอ้โห วัยรุ่นจ้าบเหลือเกิน
โอ้โหครับ ทุกวันนี้ก็ไปไหนกันไม่รู้ ยังเวอร์ชันหนึ่งอยู่เลย นะ
คำแนะนำนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไม่จำเป็นจะต้องเป็นของใหม่นะครับ ขอเลือกที่น้องถนัดนะครับ
ใช่ฮะ
เอาให้ถนัดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับในความรู้สึกผมก็คือว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องตามมากเดี๋ยวงงนะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นกลองที่ผมใช้อยู่นะครับ บี เอฟ ดี นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นรูปกลอง
ครับ
นะน้องบางคนก็อาจจะใช้คนละโปรแกรม อ่าในส่วนของการปรับแต่งเดี๋ยวเราค่อย
ว่ากันอีกที
ค่อยใช่ครับ
ในคลิปต่อไปนะครับ
ครับน้องคนไหนที่จะเตรียมเตรียมยังไม่มี
ครับผม
ยังไม่มีโปรแกรมกลองหรือว่าอะไรก็ลองไปซื้อมาใช้ดูครับนะฮะจะเอาอะไรก็ได้แต่ส่วนตัวแล้วผมใช้
ครับ
บี เอฟ ดี
ครับ
นะครับ
เอาความถนัดของคุณโจ้ว่างั้นเถอะนะครับ
ถูกต้องครับเอาความถนัดเท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับ อ่าตรงนี้เราก็ ถือสำหรับวันนี้ผมกับพี่ต้นต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับในการแนะนำเรื่องอะไรก็ต้องมาลุ้นกันเอา
ใช่แล้ว
นะครับอ่าขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำเพลงนะครับแล้ว
เจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับต้น musicplazaa และโจ musicplazaa ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ